ทุ้นแห่นกันจะต้องตอบยำจำในใจรลับชั่วทำดีทําใจให้ใสชีวิตลำตายจะได้เป็นสู่สวัสลักัอันบัฟังเรื่องราวงเครศัทธีกันเลยลูกเป็นนักเรียงอนุบาล ฝันในฝันประเภทจานดาวเทียมอืมทันสมัยจริงๆเลยนี่ขยายไปเกือบได้ล้านเครื่องแล้วขาดอีกไม่กี่แสนเครื่องกันั้นเลยขวัดเมื่อเดือนกันยายนสองห้าสี่ห้าแต่พ่อบ้านข้าวัดเพราะกลัว ตัวเขาจะบาปแลว้วเพราะว่าพอบานี่เข้ามาวัดเพราะว่าพราะบานกลัวว่าตัวเองน่ยที่ผ่านมานี่ยคิดไม่ค่อยดีนะกับวัดแต่จะบาปเลยเข้าวัดเพราะเขาแอนตี้วัดสุดๆวันที่มาวัดลูกต้งเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนที่วัดโดยนัดให้เพื่อนมารับหน้าสมาคมชาวใต้วันนั้นฝนตกอย่างแรง เราต้องฝ่าฝนมาคอยที่จุดนัดพบแล้วก็ได้เข้าวัดสมใจแต่ถาวายเงินกระถินปีสี่ห้ากับมือหลวงพ่อรู้สึกดีใจปราบปรื้มมากนึกว่าทำไมเนาะเราจึงไม่เข้าวัดตั้งแต่เมื่อเจ็ดปีที่แล้วที่เพื่อนมาชวนและตั้งใจต่อจากนี้ไปเราจะไม่ยอมเสียเวลาอีกแล้ว และลูกก็เข้าวัดทุกวันอาทิตย์และทำบุญทุกบุญไม่เคยขาดเลยหลังจากลูกเข้าวัดได้เกือบเดือนลูกสาวคนโตก็ฝันว่าได้เดินไปตามถนนพบพ่อนั่งร้องไห้อยู่กลางถนนเหมือนคนเสียสติจึงเข้าไปพาพ่อกลับบ้านพ่อไม่ยอมกลับ ยังคงร้องไห้เสียงดังทันใดนั้นได้มีพระภิกษุรูปหนึ่งเดินมาบอกว่าโยมผู้ชายต้องตายและจะตั้งไปเป็นเปรตขอส่วนบุญอยู่ที่ข้างถนนนี้แหละแต่ไม่เป็นไรยังพอมีทางแก้ไขและท่านก็เดินจากไปยังไม่ทันได้ถามว่าอยู่วัดไหนลูกษาบอกว่า นเป็นพระที่สง,ง่างามมากพูจาไพเราะน้าฟังงามเหมือนรูปปั้นทองคำสว่างไปหมดเลยนี่ฝันนะจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปพ่อบ้านไปทอดกระถิ่นที่ต่างจังหวัดลื่นหกล้มหัวกระแทกพื้นต้องส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิริราอาการหนักมากพูดไม่ได้เดินก็ไม่ได้ ลูกตกใจมากนึกถึงความฝันของลูกสาวจึงตั้งใจจะสร้างพระธรรมกายให้ผู้ปสานงานแนะนำห้ทำกระถิะ่นด้วยเพราะช่วยได้ทุกเรื่อง<ะ>แรงถี่นนี่แรงล,<ะ>ลูกจึงบอกพ่อบ้านทํทำกระถิ่นปีสี 5, <ะ>่ห้าแต่ไม่ได้บอกว่าวัดไหน<ะ>ให้เขาอธาิษฐานจิตขอให้หายป่วยถ้าหายแล้วจะไปทำบุญที่วัด<ะ>เขาก็ร่วมทำบุญมาด้วย ลูกทำงานนีนไ่ไปทอดกระถิ่นวันที่3พฤศจิกายน45พะวันรุ่งขึ้นลูกได้ไปเยี่ยมพ่อบ้านที่โรงพยบาบาลปรากฏว่าเขาลุกขึ้นเดินได้และพูดได้ oh. ขอกลับบ้านบอกว่าหายแล้ว oh. ลูกไม่ยอมรับเขากลับ oh. เขาบอกว่างั้นเขาจะนั่งแท็กซี่กลับเอง oh. ลูกยังไม่บอกหมอ oh. หมอบอกว่าคนไข้ย,ยังไม่หายยังลุกขึ้นเองไม่ได้พูดไม่ได้ ลูกก็บอกว่าเขาหายแล้วหมอจึงมาตีห้องแล้วจึงให้เดินให้พูดให้หมอดูเขาทำได้เป็นปกติหมอชมว่าลุงนี่เก่งจริงจริงว่าสองวันก่อนยังเดินไม่ได้อยู่เลยจึงอนุญาตให้กลับบ้านลูกรู้สึกดีใจตื่นเต้นอัศจรรย์ใจมากก็ทีมช่วยได้จริงๆริง พอถึงบ้านลูกสาวคนโตบอกพ่อว่ารู้แล้วละ่ะว่าพระที่เห็นในความฝันนั้นคือใครลูกสาวเห็นในหนังสือชีวิตลิขิตได้ที่ลูกได้รับจากวัดมือวันกระถิน่นลูกสาวให้พ่อไปวัดและไปกราบหลวงพ่อ,อวันอาทิตย์ที่สิบพอยอสี่ห้าพอบานจึงได้ไปวัดเป็นครั้งแรกสินะพอยอสี่ห้านะพอนั่งสมาธิไปได้สักคู่ก็ร้องไห้เสืออึกเสืออื่นขึ้นมาอบอกว่าเห็นหลวงปู่และคุณยายเดินเข้ามาหาในสมาธิ แล้วยิ้มให้อพอบานบอกว่าเราไม่น่าจะไปหลงเชื่อข่าวในหนังสือพิมพ์อ,อ่านตามที่เขาเขียนนะที่โจมตีใส่ร้ายท่านทําให้เขาใจผิดว่าวัดไม่ดีหลวงพ่อไม่ดีเสียเวลาไปตั้งหลายปีหลังจากนั้นก็นมาวัดทุกวันอาทิตย์ได้คืนพนาวัดและทาบุญทุกบุญไม่เคยขาดเลยเป็นประทานกระถินปีสี่หสังฆทานสามพันวัด บุญหล่อทองคำหลวงปูสร,สร้างพระธรรมกายของพระสังฆาธิการ,ารบุญตอกเสาเข็มตัวแรกรต้นสุดท้ายหอฉันคุณยายพ่อบ้านรักหลวงปูและคุณยายมากพูดถึงทีไรก็ร้องไห้ทุกทีชื่นชมหลวงพ่อว่าสอนดีมากน,นี่เขายังชมมาอีกนะไม่อ่านดีกว่าพ่อบ้านป่วยมาอีกครั้งหนึ่งช็อกจนหมดสติ ื่อเช้าที่ที่ิ0กค46ขณะเตรียมตัวมาวัดได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลจนถึง23สิงหาคม46ก็เสียชีวิตในเวลา13.00นโด้วยหัวใจวายเฉียบพลันไตวาย,วายติดเชื้อในปอดอย่างแรง23สิงหาที่ผ่านมาสิงหากักยาตุคมพศกกาก็3เดือนเสร็จ,รจรที่ถามคำถามมัน,นมันมีอยู่ข้อหนึ่งเะจ๊ะ มันเหมือนนิยายประลัมปรานะถ้าเราจะฟังเป็นนิยายก็ได้รหรือเป็นเรื่องจริงอิงนิยายก็ได้นะจ๊ะเพราะรว่าชีวิตในสังสารวัตรนี่มันเป็นเรื่องดีปแปลกๆดีเหมือนกันแหละที่คนเราเวียนว่ายตายเกิด จากนั่นเป็นนี่จากนี่เป็นนู่นเป็นอะไรกันไปสารพัดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นสามีภรรยาเป็นนู่นเป็นนี่กันแล้วต่างคนต่างก็มามาคนละที่คนละทางแล้วมารวมกันอยู่ในครอบครัวเดียวกันพอตายก็ต่างคนต่างไปกันคนละที่ละกระทางเจอกันก็มีไม่เจอก็มีมาเกิดใหม่เจอกันก็มีไม่เจอก็มีวนเวียนกันไปอย่างนี้ที่ คำสอนที่มีอยู่ในโลกนี so, like ้มีสองประเภทคือเชื to to of course, of ่อเรื่องเวียนว่ายแต่เกิดกับไม่เชื่อเรื่องเวียนว่ายแต่เกิดเชื่อเรื่องเวียนว่ายแต่เกิดก็จะมีศาสนาพุทธกับศาสนาพราหมณ์นอกนั้นดูเหมือนไม่เชื่อเรื่องเวียนว่ายแต่เกิดคล้ายกับว่ามนุษย์เกิดมาแล้วไปสวรรค์เลยขอให้มีจิตเลื่อมใสเท่านั้นแต่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ท่านไปรู้ไปเห็นได้ย,ยาณทัศนะได้ธรรมจากขูงค์นั่นเห็นการเวียนไหวแต่เกิดสัตว์โลกรวมทั้งตัวท่นนทานเองเนี่ยท่านยังมาสอนเกี่ยวกับเรื่องเวียนไหวแต่เกิดของสาวศาสนาพราหมณ์นั่นพวกฤาษีโยคีก็ได้โลรประชานสมาบัติอรูปฌชานสมาบัติเขาเลื่อลึกชาญได้เขาก็เชื่อเรื่องเวียนไหวแต่เกิดแต่ในระดับหนึ่งเท่าที่กาลังแห่งบุญกําลังแห่งชานของเขาจะทําให้ความสว่างเขาไปถึงไหนเ็าเห็นถึงนั้น เห็นหนึ <Cornell> <Representatives>, ่งไหนก็รู้ถึงนั่นเมื่าเอาไฟฉายส่องไปถึงไหนสปอร์ตไลท์ส่องสื้อเทียนไปเล่มส่องความสว่างไปถึงไหนก็เห็นแค่นั้นความสว่างแค่ห้องแล้วก็เห็นแค่ห้องไฟฉายเอานอกห้องก็นอกห้องสปอร์ตไลท์แรงหน่อยก็ไกลเองหน่อยนึ่งถ้าดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ก็กว้างไกลก็ปีคล้ายๆอย่างเนี้ยจ้ะ อันนี้มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเป็นไปแต่เกิดเพราะนั้นมันจะมีอยู่ข้อหนึงข้อสุดท้ายก็ฟังเพราะว่า,วารายการอนุบาลฝันในฝัน,นตั้งการเล่าฝันให้ฟังก่อนนั่งธรรมะเพื่อให้ใจสบายพอใจสบายเนี่ยการนั่งปฏิบัติธรรมก็จะดีเราจะเน้นหนึ่งนี้นะจ๊ะเพราะนั้นต้องตกลงกันตรงนี้ซสก่อนพอบ้านตายเราไปอยู่ภพภูมิไหนคะ แล้เขาต้องารให้ลูกทำอะไรให้เขาบ้างมีบุญอะไรคะที่จะช่วยเขาได้ไปดูดสิทธิบุรีวงบุญพิเศษเขามีวิบากกรรมอะไรจรึงถูกยิงด้วย M16 ที่หน้าแข้งขวาขณะไปล้อมจับผู้ร้ายจนมีเหตุให้ต้องผ่าตัดถึงห้าครั้งท่านเป็นนายตำรวจนะ,ะผู้ใหญ่รักษาตัวนานถึง8เดือนวิบากกรรมอะไรที่ต้องมีอุบัติเหตุทางรถยนต์หลายครั้งและประสบเหตุในการโดดล่มจนข้อเขาขวาแตก แลการเสียชีวิตถูกเจาะคอยและผ่าตัดหน้าท้องเพื่อล้างไต<อ>บุญที่ลูกและครอบครัวทําให้ทุกบุญพ่อบ้านได้รับหรือเปล่าคะโดยเฉพาะบุญที่ถวายบ้านและสวนผลไม้อีกสี่ไร่เศษที่บ้านแพ่สมุทรสาครเพราะเขานอนป่วยไม่รู้สึกตัว<อ>และพวกเราก็ได้ทําการเทเล่าทุกขวดเ<อ>ขาได้รับบุญหรือไม่คะพ่อบ้านไม่ดื่มมา20ปีแล้วเล้าพวกนี้มีคนนํามาให้<อ><อ>ลูกสาวคนโตชอบฝันถึงอดีตชาติบ่อยมาก ฝันตั้งแต่โตเป็นสาวอายุ20ปีจนถึงบัดนี้อายุ33ปีก็ยังฝันฝันเรื่องเดียวอ่ะก็แปลกนะฝันถึงเจ้าเชษฐาทิราชอยู่เมืองลาวว่าไม่ให้แต่งงานและจะมารับกลับไปอยู่ด้วยลูกสามีแฟนคนแรกก็ต้องเลิกกันไปพอแต่งกัน กับแฟนคนนี้จากผู้หญิงสวยๆก็อวนเอาอวนเอาอวนเอามาก็เล่นใส่้าไปเรื่อยๆมันจุเกขก้าไปเรื่อยๆอย่างนี้มันก็อวนเอ็กซ์อร์ไซส์น้อยเนะี่ยแต่ก็ยังสวยอยู่สวยแบบอะไรดวงบุญขยายโอ้โหดวงบุญอะไรเนี่ย บุญมากแทบปริเลยทำบุญส่งให้เจ้าเชิตลอดเนี่ยเดี๋ยวก็ดึกอีกแล้วเนี่ยแต่ก็ยังฝันมันแต่ก็ยังฝันคือย,ยังฝันเห็นเจ้าเชิอย่างเงี้ยต่อเนื่องมาสิบสามปีตั้งแต่ยี่สบถึงสามสิบสาวันหนึ่งพบพระที่ทางภาคอีสานไม่ได้รู้จักกันนั่งรออยู่บอกว่าเจ้าเชถิถามาบอกให้ อาตมาเนี่ยนั่งรอ,อแล้วพระก็บเราเรื่องของเจ้าเชษถาให้ฟังเธอมีความผูกพันหรือมีวิบากกรรมอะไรกับผู้ชายในฝันคนนั้นคะแล้วจะแก้ไขยอย่างไรคะนี่ไอตรงนี้สมิมันจะยาวมันจะยาวอย่าลืมนะนิยายปรำปรานนะ นี่ก็หลับตาฝันไปเป็นตุเป,นตเป็นตาอมตเล่าสู่กันฟังนะถ้ามีคติบ้างก็ติดขาติดแข่ขงไม่ต้องไปใส่บาบแบกหามให้หนักวนะิบากกรรมที่ต้องมาเจออุบัติเหตุหลายครั้งทางรถยนต์และประสบอุบัติเหตุจากการโดดล่มจนข้อข่าวขวาแตกและก่อนเสียชีวิตถูกเจาะคอ,อพาตัดหน้าท้องเพื่อล้างไต และเคยถูกยิงจากผู้ร้ายด้วย M16 ที่หน้าแข้งขวาจนต้องผ่าตัดรักษาถึงห้าครั้งเพราะพ่อบานเคยคเป็นทหารองครักษ์มาหลายชาติเป็นทหารรักษาพระอ,องค์องครัรกษ์จึงต้องทำปานาติบาตฆ่าฆ่าเสกตายมาก รือบ่อยครั้งก็ทำร้ายข้าศึกแต่ว่าไม่ถึงตายจึงทำให้อายุสัน้นพระปัญติบาตและประสบอุบัติเหตุบ่อยๆส่วนกรรมที่ผ่าตัดหน้าท้องเพื่อล้างไตนะเป็นกรรมในอดีตเกี่ยวกับการรับของใต,ต้โต๊ะ ในรูปแบบต่างๆเป็นต้นนี่เรื่องอดีตนะในี่ใครส่งของใต่โตกัตรับแต่โตในอดีตส่วนหัวใจวายเฉียบพลันเป็นเศษกรรมเจ้าชู<อ>้ทำให้ผู้หญิงสะเทือนใจบ่อยๆสะเทือนอารมณ์เรื่อยๆ หวานสเสน่ห์เขาเรื่อยๆมีสุดที่รักหลายคนแต่ว่ามีรักที่สุดอยู่คนหนึ่งอยู่ที่บ้านนี่แหละก่อนตายภาพเป็นการการะทำระหว่างความดีกับความชั่วตั้งแต่หนุ่มๆสลับกันมาฉายเห็นเป็นกรรมนิมิตเห็นไหมนี่นี่น,นี่มันเป็นอย่างนี้รเราเก็บทุกสิ่งที่เราเห็นด้วยภาพความคิดคำพูดการการะทำวยภาพเวลามันฉายเห็นก็ออกมาเป็นภาพ เขาเรียกว่ากรรมมณมิตรจากกรรมมณมิตมันไปสู่กตินิมิตและกับแปลไปทุกติสุกติความดีความชั่วมันกำลังนุ่มๆสลับกันแต่ตอนช่วงท้ายเป็นภาพบุญที่ตัวได้กระทำที่ร้องไห้เห็นหลวงปู่คุณยายมาแล้วกระทำบุญทีทีตอนช่วงท้ายชีวิตทำให้บุญได้ช่องส่งผลก่อน จิงตาแบบหลับและตื่นขึ้นที่ดาวดึงเป็นเทพระบุตรสุดหล่อมีวิมานทองเฟสสามสากำลังบุญมาได้แค่นี้ยังไม่อาจไปดูสิทธิบุรีวงบุญพิเศษได้จ้าเห็นไหมประการไปวงบุญพิเศษไม่ใช่ง่ายจะต้องลุยกันสบันหันแลกันไปเลย,ดยได้รับบุญทุกทุญทุทิศไปให้ก็ยิ่งทำให้มีรัศมีกายและทิพยสมบัติดียิ่งขึ้นจ้า ขณะนี้กำลังชื่นชมทิพยพยสมบัติและเรียนรู้ชีวิตในสังคมใหม่สังคมดาวดึงก็ทำกันยัางไร,รและบุญที่ถวายที่ดินและบ้านในขณะที่ไม่รู้สึกตัวนั้นก็ได้รับบุญแต่หย่อนไปหน่อยหนึ่งเพราะไม่ได้รับรู้ด้วยกายหยาบเต็มที่นี่ที่นี่มาถึงเรื่องลูกสาวนี่สิรเราฟังเปน็นนิทานกันแล้วกันนะ แล้วก็จะมาต่อว่าครูไม่ใหญ่ล่ะววเอานิทานปรมปราอะไรมาเพราะว่าเมื่อเขาฝันมาแล้วก็ฝันไปเรื่องของลูกสาวคนโตที่ฝันมาลาทอนตั้งแต่ยังสาวอายุ20ปีถึง33มสิบสาปีถึงเจ้าเชษถามว่าไปให้แต่งงานและจะรับไปอยู่ด้วยฝันอย่างนี้บ่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งพบพระ พระอาจารย์ทางอีสานท่านหนึ่งนั่งรออยู่ทั้งๆทงี่ไม่ได้รู้จักกันบ,บอกว่าเจ้าเชษฐาให้มารอและพระอาจารย์ท่านนั้นก็เล่าเรื่องราของเจ้าเชษฐาให้ฟังรเรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกควในการศึกษาเกี่ยวกับชีวิตในวัฏฏะสงสาร,รเรื่องก็มีอยู่ว่าเธอ เคยเป็นสนมเอกคนโปรโดปรานของเจ้าเชษฐามากแสดงว่ามีหลายคนแต่ว่าเธอท่านคนนี้เป็นคนโปรโดปรานณตอนนู้นนะ,ะอย่าลืมว่าฝันมากับฝันไปนะเจ้าเชษฐ,ฐาเคยพาไปไหว้พระที่วัดแห่งหนึง่งและก็ได้ ตั้งสัตยาธิฐานปฏิญาณร่วมกันว่าจะครองรักกันไปตลอดภายหลังจากตายแล้วก็ได้ไปอยู่ด้วยกันในภพภูมิของภุมิมะเทวาอ,อย่าลืมว่าผู้ปกครองนี้จะต้องทำหลายอย่างบุญก็ททำกรรมก็สร้างหลายๆอย่างทีเดียว เจ้าเชิดมีสนมเยอะทั้งตอนเป็นมนุษย์และตอนเป็นเทวดา oh. แฟนเยอะทีเดียวแล้วเธอก็ไปเป็นแฟนคนหนึ่งนี่มันเรื่องมันมันชักเริ่มจะเป็นนิยายกันไปเรื่อยๆแล้วนะฟังไปเรื่อยๆ hmm. ถึงไหนแล้วอ่ ขนะนี้เจ้าเชยแตเป็นหัวหน้าเขตเขตหนึ่งเขตการปกครองรของกายละเอียดเนอผมวมาเทวะซึ่งมันกว้างมากเพราะกำลังบุญบไปได้แค่นั้นทีนี้หัวหน้าเขตท,ท่านนี้เนี่ยเรามาพูดถึงว่าเป็นหัวหน้าเขตกันแล้วกันเพราะตอนนี้เป็นหัวหน้าเขตก็ต้องพูดมันคนละพบภูมิกัแล้วเพราะตอนนี้ ท่านเป็นภูมิมเทวาที่มีศักดิ์ใหญ่เราจงมาพูดถึงในภูมินี้กันเมื่อกี้ในภูมิมนุษย์แต่นี่ในภูมิภูมิมทวะคนลเขตเขตหนึ่งที่มีแฟนเยอะมีสุดที่รักเยอะและถึงอย่างไรก็รักที่สุดคือเธอนั่นแหละแล้วก็อย่าลืมภูมิของภูมิมเทวากับมนุษย์นี่มันใกล้กันนะมีครอบครัวเหมือนกัน มีลูกมีเต้ามีครอบครัวกันแล้วก็บริโภคแบบมนุษย์บริโภคนั่นแหละ<อ>เธอก็เกิดงอนหัวหน้าเขตขึ้นมา<อ>ไม่เอาแล้วไม่อยากอยู่ด้วยแล้ว<อ>แฟนเยอะเหลือเกิน<อ>ทั้งเป็นมนุษย์แล้วแถมมาเป็นภูมทิทวาเอาอยังเยอะอีกเพราะก็มีกำลังบุญอยู่ด้วย ีนี้ต่อมาก็ได้เห็นบิดาในชาตินั้นตอนเป็นมนุษย์นี่มันซับซ้อนนี่จะตามทันเนื้อหรือเปล่า,า,าที่กระตายมาก่อนล่วงหน้า,าบิดาในชาตินั้นเคยเป็นทหารองครักษังเจ้าเชษ ก็เป็นกายสัมเวสีอยู่นานเหมือนกันเพราะว่าอีตอนตายใหม่ๆนั่นแหละไปยมโลกโ<อ>บิดานในชาตินั้นนะไปยมโลกพอตายไปตอนเป็นทหารองค,ครักษ์ตายไปเจ้าที่ก็ก็พาไปยมโลกไปพิจารณาบุญบาป บาปก็คือฆ่าฆ่าศึกทำรา้ายฆ่าศึกและรับไต่โต๊ะบุญก็คือการบวชและบำรุงพระพุทธศาสนา<อ>จึงคุ้มนรกได้ไม่ถูกส่งไปมหานรกรแล้วก็พ่อก็เคยบวชในพุทธศาสนาแล้วก็ทำรุญทำบุญกับพุทธศาสนา,าก็เลยถูกส่งกลับมาเป็นกายสัมภเวสีอรอการเกิดเป็นมนุษย์อยู่ยาวนานีเดียว ซึ่งตัวเธอเองรู้เรื่องนี้จากหัวหน้าเขตคือหัวหน้าเขตเล่าเรื่องแล้วนั่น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 ผองเธอขึ้นมาแล้วนั่นจำได้จำได้นี่เป็นการสรังเวชถีอยู่นานรอก,การเกิดเป็นมนุษย์พ่อนะนานนะค,คือเทีบเวลาเป็นเมืองมนุษย์เนี่ยนานทีเดียแต่เทบเวลาของตรงนั้นมันไม่นาน แล้วพ่อเนี่ยก็มาเกิดในเมืองไทยในชาติเนี้ยในชาติเนีจยตามทันไหมทันครับแต่นานนะนี่ตัดตอนตัดตอนเรื่องเวลาตามตัวนี้แต่ไม่ใช่ขึ้นมาปุ๊บแล้วมาเกิดเลยไม่ใช่นะคือเราคงจําภาพของยมโลกได้ทุกขั้นตอนพอจําได้ไหมจ๊ะจว่ามันจะผ่านประตูผ่านลานเข้าห้องพิพาภาษา รอการพิพากษาแล้วก็พิจา,ารณาพิจารณาเสร็จพิพากษาก็พามารอเราจะส่งไปไหนนี่รอการเกิดมราเป็นมนุษย์ก็ถูกส่งมามนุษย์แวบหนึ่งมาแล้วก็รอจังหวะเวลาที่จะเกิดในระหว่างน,นั้นคือกายสัมบเวศีที่รอการเกิดแล้วเธอก็มาเกิดเป็นเมืองไทยพ่อพ่อก็จังหวะที่ช่วงระยะช่วงนั้นเมื่อรู้เรื่องราวจากหัวหน้าเกศแล้วนี่ รู้พ่อมาเกิดเป็นมนุษย์จังหวะที่งอนสุดขีด oh. ฟุดขึ้นมาเลยเ oh. พราะว่าโอ้โ oh หสุดๆจริงๆเลย <Okay. S 2> ตามมาก็เลยตามมาเกิดกับพ่อ oh. คนเนี้ย oh. ในเมืองไทยนี่แหละ oh. เจ้าเชษก็ยังรักอยู่อ่ะก็ติดตามมาตลอดเลย oh. ทีนี้มันคนเราพบกันแล้ว <Okay. S 2> หัวหน้าเขตนั้นเอาหัวหน้าเขตนั้นตาม มันคนละภูมิกันแ้แหละแต่เดิมมนุษย์ด้วยกันมาอยู่ภูมิเทวาดดวยกันตอนนี้ฝ่ายหญิงมาเป็นมนุษย์แต่ฝ่ายชายยังเป็นหัวหน้าเขตเป็นภูมิมะตามทันไปจ๊ะท<า>ัน,นนะคือยังรักอยู่ยังหวงอยู่แต่ว่ามันกัน้นพบเนี่ยมันกัน้นอ,อยู่ไอ้หยาบละเอียดเพราะนั้นจึงมีเชื้อเชื่อมสายสัมพันธ์ก็ฝันเถอก็เลยเข้าฝัน อย่างนั้นอย่างนี้ยังรักอยู่แล้วจะอย่างนั้นอย่างนี้ยังโงดอะไรต่างๆต้องไปอยู่ด้วยกันต่างอะไรต่างๆสารพัดที่จะลำพึงลำพันแต่ว่าเจ้าเชื่อั้่ไปเด้ยวไปทําอะไรใครนะเพราะว่าเธอก็ทําบุญส่งวให้เจ้าเชษ่์ตามที่เธอฝันแล้วก็ตอนแรกอะสงสัยลังเลแล้วก็ปักใจเอ๊ะมันใช่มั้งอะไรสงสัยเอ๊ะใช่หรือไม่ใช่ใช่หรือไม่ใช่เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งเชื่อมันก็เชื่อมาก หน,หนักหนาเข้าเชื่อมัน่นอะไรเงี้ยก็ทําบุญส่งไปให้ส่งไปให้เรื่อยๆแต่เธก็ตามมาอยู่เรื่อยๆเลยตามติดมาเรื่อยๆพอเตอแต่งงานกับแฟนก็เลิกกันแล้วมาอยู่กับแฟนคนใหม่ก็เนื่องจากว่าทําบุญร่วมกันมาอาการที่อยู่กันได้นานแล้วไม่นานมันขึ้นอยู่กับบุญที่ทําร่วมกันเพราะหมดกระแสปั๊บความรักมันก็จะจางมันจะหายไป มันจะจางกันแล้วแต่ว่าได้สร้างที่ไหนไม่จากเป็นก็จากตายไม่ว่าจะอยู่ใครเพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนที่จะได้อยู่ร่วมกันมากหรือไม่มากมันขึ้นอยู่กับตรงนี้มีบุญร่วมกันหรือเปล่าที่ปรเพ้นสันนิวาสกันหรือปัจจุบันเกื้อกูลกันอะไรต่างถ้าปัจจุบันไม่เกื้อกูลกันก็อยู่ได้กันไม่นานเองมัเงคือไม่เอาใจเขาใส่ใจเราจะเอาใจใจแต่ตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ใจตัวไม่ทําให้มันใส ส่วนการเปิดกระสอบกระแสก็เป็นเรื่องวิบากกรรมส่วนตัวไม่เกี่ยวกับเจ้าเชษฐ์แล้วเจ้าเชษฐ์ก็ไม่เคยไปเบียดเบียนใครเป็นแต่เพียงยังรักและผูกพันอยู่ร,รักและผูกพันนี่มันรักข้ามชาติถึงแม้เธอจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นก็ยังรักอยู่ <c oughs> นี่ทีนี้เพิ่มขึ้นากายละเอียดเพิ่มขึ้นหรือเปล่า <c oughs> อ่านี่เรื่องเป็นอย่างเนี้ ชีวิตในสังสารวัฏก็เป็นอย่างนี้นะลูกนะมันก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเป็นเน่นเป็นนี่ให้ลูกตั้งใจทำหน้าที่ในตอนเนี้ยที่ตัวกำลังเป็นอะไรอยู่ให้ดีที่สุดดีกว่าเพราะไอ้นําเป็นเรื่องของละเอียดกันละไอ้หยาบมันตัดตอนกันตอนนี้หย,ยาบหยาบเนี่ยเราทำหน้าที่ของสีภริยาของแม่บ้านหรือหน้าที่ของนักสร้าง,งบารมีอะไรให้มันดีที่สุด แล้วทำบุญให้มากๆมุ่งไปเกิดดุสิตบุรีวงบุญวิเศษกันดีกว่าครับพบภูมิอื่นที่ไปเกิดเลยครันั่งให้ดีปฏิบัติธรรมาให้ดีได้ยถารักษาศีลเจริญภาวนาและอธิษฐานจิตทุกๆบุญวะ่ะไปเกิดวงบุญวิเศษดุสิตบุรีอย่างนี้นะลูกนะนี่ก็เป็นเรื่องเคสตัดดีย่อๆเห็นไหมมันเหมือน แต่เพราะว่าไอเราเนี่ยมันเวียนว่ายแต่เคยับมรน,นับพบนับชาติไปส่วนนี่แค่สองสามชาตินิดเดียวน,นั่นเองยังมีไอเรื่องที่มันยาวๆอวนนี้อีกเยอะแยะ oh.